พี่น้องสวัสดีค่ะ พี่น้องปาดปาดปาดนะคะ พี่น้องเมื่อวะอันเมื่อวานนะคะอันล่องแพนะคะล่องแพเมืองกาญของหมอลำดังนะคะของหมอลำเฒ่า คนดังนะคะพี่น้องเป็นยังไงนะลูกน้อง ลงวงตั้งหกคนนะพี่น้อง เออ ว้ายไผสิเขาสิทนอยู่ได้นะคะทุกคนเออไผเขาสิอยู่ได้นะคะงานบ่ค่อยมีนะ งานบ่ค่อยมีนะ ปกติน่ะ วงวงเพิ่นเนี่ยสมัยอยู่กับอดีตนะฮะ มีงานมีงานนะพี่น้องเอ้ยช่วงท้องลูกสองคนน่ะก็ เล่นจนว่าคลอดนะคะงานหลายนะช่วงนี้บ่มีงานนะ มีงานอยู่แต่มีงานแบบว่า ประปรายนะคะมีงานประปรายนะคะเออ บางงานไปเล่นก็บ่มีคนเบิ่งนะคะพี่น้องขนาดระดับนะคะราชินีนะคะราชินีหมอลำซิ่งเด้อพี่น้อง เล่นจั่งใดบ่มีคนเบิ่งน่ะหมู่เจ้าต้องคิดเบิ่งนะคะ เนาะเออ เมื่อเมื่อวานเพิ่นก็ขึ้นขึ้นเวทีสามคน เพิ่นเพิ่นเว้าเรื่องอัน คนเข้าคนออกมันก็มีปกติเพิ่นว่านะคะ อันบอสผู้ชายเพิ่นนั่นเป็นคนเว้าเลยเด้บอสผู้ชายนะคะยืนอยู่ตรงกลางเลยนะยอมรับว่าเป็นบอสเด้พี่น้อง เออ เป็นบอสแล้วเด้อเดี๋ยวนี้เป็นบอสแล้วนะคะเดี๋ยวก็บ่มีคนเบิ่งดอกญ้อนน่ะบอส บอสผู้ชายมาบริหารนี่ เดี๋ยวก็บ่มีคนเบิ่งดอกพี่น้อง เดี๋ยวก็สิรู้ว่ามันเป็นจั่งใดนะคะบอสคนนี้สิพาร่ำพารวย หรือว่าสิพาปังพินาศนะคะ <laughs> สงสัยสิปังพินาศแหละอนาคตนะคะ ขนาดแค่เริ่มต้นนะ แค่เริ่มต้นยังไม่ถึงปีเลยพี่น้องเข้ามา เข้ามาไม่กี่เดือนก็มีบทบาทเยอะแยะเลยนะเออ มีบทบาทเยอะแยะเลยเฮ้ยเป็นตาสร้างหลาย บอสผู้ชายคนนี้นะคะ เพื่อนก็สิเอาลูกน้องนะคะ เขาก็จะเอาลูกน้องทางลิ ทางอันลิเกนั่นแหละ มาเข้าวงนะพี่น้องเออก็สิปังพินาศแหละ <laughs> บ่ปังปุริเย่เด้อนาคตน่ะ จะปังพินาศแน่นอนนะ อืม งานงานงานที่อันฉะเชิงเทราวังหันนะเนื่องจากอันเป็นของหมอลำไอดอลของเวิร์กพอยต์เพิ่นจัดน่ะแถมเป็นงานฟรีต่างหากพี่น้อง คนก็เลยหลายนะคะคนเขามาเบิงไล่อันกันหลายนะคะเนาะเออ เขาบ่ได้มาเบิงแต่อันลิเก ฮ้องเพลงดอก เออ เขาบ่ได้มาเบิงแต่นั่นน่ะและอีกอย่างมันเป็นงานฟรีด้วยนะคะ คนเราน่ะ จะดังจะปังวัดกันที่งานงานขายบัตรเด้อพี่น้อง เออ คือวัดโพธิ์แจ้น่ะ พี่น้องคนสิดังคนสิปังวัดกันที่งานขายบัตรเด้อบ่แม่นวัดกันที่งานฟรีนะ ทุกคนเอองานฟรีคนก็หลายอยู่แล้ว ของฟรีไผก็มักนะ แม่นบ่พี่น้อง อืม